สนับสนุนโดย อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตพิสูจน์แล้วว่าดีจริง โดยยอดขายอันดับหนึ่ง หกปีซ้อนค่ะ
ทองโล่งเลยครับคุณผู้ชม สวัสดีครับผมได้เวลาความสนุกกับนิวหนวดในสดๆ บทไม่มีแล้วนะฮะแวะมาเปิดรายการที่เออหน้าห้องน้ำครับเพราะว่าเพิ่งปลดทุกข์ไปครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมามอบความสุขให้กับคุณผู้ชมวันนี้ไงฮะวันนี้นะฮะเดี๋ยวนิวหนวดจะพาไปเที่ยวที่กองถ่ายละครเรื่องพริกกับเกลือครับผมเพราะว่าได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยกองถ่ายนี้เขามีตั้งฉายาด้วยนะคนหนึงเป็นกบฏคนหนึงเป็นหัวหน้าอีกคนหนึงเป็นสุลต่านครับผมโอ้โห เรามีสุลต่านในกองถ่ายด้วยจะเป็นใครตามไปชมสิครับไปหาคำตอบสิ เมื่อกี้ล่าสุดที่นิวมาชีขายประเด็นสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะพี่นิวพี่แอนดูมีฉายาคนนู้นคนนี้ทำอย่างนั้นอย่างนี้แอนดูฉายาว่าอะไรนะ
สุลต่านแอนดรู
อุ๊บ ทำไมอะชีรวยเหรออะไรอะ
อ๋อไม่ก็คือนางตั้งฉายานี้ขึ้นมาให้ตัวเองว่าสุลต่าน
อ๋อเหรอด้วยเหรอเออ
ทุกคนก็จะมีฉายาอย่างแคทนี่ก็จะมีฉายานะฉายาของแคทนะคะในกองหลายๆคนได้ยินอาจจะตกใจมากฉายาว่าหัวหน้า
คือ หัวหน้าเธอคือหัวหน้าใครใครคือลูกน้องเธอ
อ้าวลูกน้องแคทเนี่ยก็คือทั่วราชอาณาจักร
อย่าพึ่งนะ อ๋อเหรอเธอคุมหมดแล้วทั่วกองเหรอ
เพราะว่า เพราะว่าแคทคือหัวหน้าของกองนี้เอง
หรอแสดงว่าเธอจี๊ดสมชื่อของตัวละครเลยนะ
ใช่ จี๊ดกว่าจี๊ดอีก
อ๋อจี๊ดกว่าจี๊ดหรือว่าลูกน้องเธอคือคนนั้นหรือเปล่าคนที่ทำผมอยู่
ไม่ลูกน้องไม่ใช่พี่วิทย์พี่วิทย์
เอาไม่ใช่หรอไม่ใช่หรอหรือคนนั้นไม่ได้ที่นั่งกินข้าวอยู่น่ะ
นั่นพี่วิทย์นั่นพี่วิทย์ อ่ะคุยคนนั้นไม่ใช่ลูกน้องเราคนนั้นเป็นกบฏ
เขา เป็นกบฏเหรอ อ๋อถ้าเธอเป็นหัวหน้าคนนั้นก็คือกบฏเหรอ
ถ้า ถ้าแคทเนี่ยเป็นหัวหน้าของทางกองละครเนี้ย
อ๋อเหรอ
เราจะมีกบฏแค่หนึ่งคนคือคนนั้น
อ๋อคนนั้นใช่ไหมคนนั้นน่ะฤทธิ์เยอะฉันบอกเลย
คนนั้นที่ไม่ยอมรับว่าเราเป็นหัวหน้า
ได้เดี๋ยวฉันจัดการให้แคทเธอไม่ต้องห่วงหรอกคนเนี้ยเดินไปหาเลยเดินไปหาเลยไหนไหนไปซิไปซิเดี๋ยวคนนี้คือใครคนนี้คือใคร
จัดการเลยได้ถามนางว่า นี่นะคะคือสไตลิสต์ของเรา
ทัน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 นี่
ไม่ใช่สไตลิสต์เขาเรียกว่าผู้ช่วยส
อ๋
เออเออโอิ
ไตล ส
อทำไม
เค ทำไมนะ
ถึงเรียกแคทว่าหัวหน้า
หัวหน้าคือไม่ใช่ผู้นำนะแบบ
อ้าว
คือคือกินคือสั่งคืออะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเรื่องการกินมากกว่า
เออ
เรื่องการกิน
ไม่ได้เป็นหัวหน้าในการนำการแสดงไม่ใช่
เอาเหรอเอา
ไม่ใช่
เอ้า
พลิกล็อกก้า
แล้วตอนแรกอุตส่าห์มาฟังซะดิบดีรีบเราถามผิดคนนะ
เออเฮ้ย
ก็เลยเป็นหัวหน้าไงทำให้ทุกคนได้กินของกินไปด้วย
อ๋อเหรอ
อ่ะไม่จริงอ่ะคือยังขุ่นเคืองว่าสรุปที่ผ่านมาที่เรียกเราว่าหัวหน้าสรุปเราไม่ได้เป็นหัวหน้าของทุกคนหรอเราเป็นหัวหน้าของเรื่องการกินเหรอ
นี่ เอาเหรอยังติดใจเรื่องนี้ แค่ต้องยอมรับความจริง
ไม่เรายอมรับความจริงเรื่องนี้ไม่ได้เราจะไม่เชื่อคนใดคนหนึ่งเราต้องไปถามคนต่อ
อุ๊ย ชีข้องใจแหละ
อ่ะแต่ตอนตอนนี้เราไป
ชีติดใจ
ไปดูการกินของกองกันก่อน
อ๋อเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องก่อนคนนี้ อ่ะมาดูหน่อยเร็วๆกล่องเนี้ยมีอะไรกินนะสวัสดีเพื่อนรัก
พี่จะเสียงดังได้ไหมอะ
ทำไมอ่ะธันวาด่าฉันอีกแล้วดูดิฉันไปเกาหลีนางตามด่าฉันตลอดเลยอ่ะฉันงงอ่ะเขาเขาแบบว่าพูดจาไม่ดีใส่เธอบ้างปะเนี่ย
นางนาง นางเป็นกบฏนะ
เป็นกบฏ
นางเป็นกบฏคือต้องบอกก่อนว่าเรามีการสวอปกันเกิดขึ้นแล้ว
ใช่ เราตรวจแล้วเรามีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
ใช่เราเราเราไปหาสุลต่านกันดีกว่า
อย่างชัดเจน อ่ะไปหาสุลต่านเลยเหรอสวัสดีครับคุณแอนดรู
ครับพี่นิว
คือทุกคนเนี่ยบอกว่าคุณคือสุลต่านของกองนี้ทำไมครับบ้านคุณคือทำบ่อน้ำมันเหรอหรืออะไรอ่ะ
ครับผม
เพราะมีสาวๆในฮาเร็มประมาณสี่ร้อยคน
โอ้ย โอ้ยแบ่งพี่วิทย์สักร้อยหนึ่งได้ไหม
อ๋อแบ่งมาจากอาจารย์อีกทีครับ
อุยตาย โห
ไม่แต่ว่าเราต้องหาคำตอบให้ได้
เออ อ่ะคำตอบนะว่าคือทุกคนน่ะบอกว่าชีคือหัวหน้าในกองนี้แต่ประเด็นคือชีอยากหาคำตอบและความหมายว่าที่มาของคำว่าหัวหน้าคืออะไร
ก็หัวหน้าไงครับ
คืออะไรอะที่มา
เหมือนเหมือนคำว่าหัวหน้าแก๊ง
อ๋อเหรอชียิ่งใหญ่เหรอ
เออ เราให้เขายิ่งใหญ่ที่สุด
เป็นผู้นำ
ใช่ง่วงนอนอยากกลับบ้าน
อ่า
ก็ต้องให้หัวหน้าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ครับ ครับผมบอกหัวหน้าลองปวดท้องสิ
เออ
แคทปวดท้องสิลูก
ยกกองเลยความหมายไม่ดีอีกแล้วอะตั้งแต่เรื่องกินตั้งแต่เรื่อง <laughs> การเล่นละครให้กองยกกองหรืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปหาผู้กำกับของกองนี้พี่เพชร
ใคร โอ้ยไปหาหัวหน้าเลยเหรอห
ไปหาหัวหัน้าตัวจริง
วหน้าที่แท้จริง
ขอโทษนะคะ ขอเบรกก่อน
อุ้ยเอาดิอุ้ยนางเอกมาวงแตกเลยอะดูสิอุ้ย เขารักเธอมากเนาะแคทเนาะวงแตกไปหมดเลยอะ
ถามก่อนถามก่อนเนี่ยที่จุดเริ่มต้นของคำว่าหัวหน้าเนี่ย
เออ
ครับ
คืออะไร
หัวหน้าคืออะไร
ทำไมต้องเรียกแคทว่าหัวหน้า
ทำไมต้องหัวหน้า
คือเขาเป็นผู้นำของเราฮะ
อ๋อเหรอ
ใช่เป็นผู้นำในการกินการนอนเป็นผู้นำอารมณ์เราไหวไม่ไหวเขาเป็นผู้นำเราหมด
เฮ้ย control อารมณ์ด้วยเหรอ
เขาจะบอกว่าโอ้ยยูยูไอเหนื่อยอ่ะโอ้ยผู้น้าเหนื่อย
หัวหน้าเหนื่อยแล้วทำไง
ก็ต้องดูแล
อ๋อเหรอเลิกกองเลยไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องให้ดูแลหัวหน้าขึ้นมาได้ก่อน
เอาเหรอ อ๋อนี่คือเป็นคนนำสมอเรือนะเป็นคนนำหางเสือแค่เธอสามารถ control ผู้กำกับได้ขนาดนี้เลยเหรอ
คือ control ทั้งกอง control ทั้งกอง control ทั้งกอง
เออแล้วดูดิวงแตกของจริงเมื่อกี้นี้วงแตกไปเลย
ก็คือแตกหมดเลย ขอโทษนะคะ ขอเบรกก่อน พอเราเจอหน้าเราหนีหมด
ไม่จริงๆเขาน่ารักเขาน่ารักเขาน่ารักแล้วเวลาเขายิ้มในกองเนี่ยทุกคนจะสนุกเราอยากให้เขามากองเราเห็นรอยยิ้มเมื่อพอหัวหน้ายิ้มแบบเหมือนเด็กอ่ะแล้วก็ถามหาขนม
เออ ครับ ฮะ เออ เออจริงเนี่ยเห็นไหมทุกคนพูดถึงของกินหมดเลยแคทเราเป็นคนยังไงเนี่ย
แล้ว ดีใจกับขนมไหมอันละกล่องละห้าบาทสิบบาทมีความถือเป็นกรรมเลยอ่ะเอาหัวหน้าอยากหิวขนมต้องมา
อ่า อ๋อต้องมาแล้ว
มาแล้ว
นอกจากที่เขาเป็นเรื่องหัวหน้าเนี่ยเขายังมีอีกอันนึงรหัสลับใหม่ทุกคนจะต้องเป็นรหัส
ไม่ยอมเห็นไหม
ไอ ยู
เออคืออะไรนะ
ตอนนี้ทุกคนในกองจะคุยกัน I U
เป็นเอ
อ๋อเหรอ
ไอ เหรอใช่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 
you ทำอะไรอยู่ I ทำอย่างนี้
เออทำไมอ่ะทำไมต้องมีคำฝรั่งเข้ามา
เอออันนี้ซึมมาจากไหนก็ไม่รู้ในเขาเป็นคนเริ่มแหละ
ไม่รู้มาจากไหนแต่เพิ่งมาเมื่อไม่ไม่กี่เดือนนี้
อ่ะเดี๋ยวไปหาคำตอบกันต่อเทปหน้านะฮะส่วนตอนนี้ขอบคุณพี่เพชรนะครับขอบคุณแคทด้วยนะฮะอ่ะไขคำตอบไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่กับสดๆบทไม่มีนะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
หัวหน้าหัวหน้าเข้าฉาก
ไปเลยหัวหน้าทำงาน